คลิปนี้ GPS KhongKhaow จะพาทุกคนเที่ยวเขาค้อหน้าฝน พาทุกคนสูดอากาศอันบริสุทธิ์พักผ่อนร่างกาย และปลดปล่อยความคิดต่างๆ ใช้ชีวิตแบบ slow life กันที่ SunSet Resort เขาค้อที่พักที่จะช่วยเติมเต็มพลังงานให้กับเราในค่ำคืนนี้ และพาไปจิบกาแฟยามบ่ายที่ทุ่งกังหันลม แหล่งผลิตพลังงานลมของเขาค้อ ก่อนเดินทางไปต่อสถานที่เช็คอินแห่งใหม่และแห่งแรกในเขาค้อ นั่นก็คือสกายวอล์คภูเลิศบรรยากาศการเดินทางของเราจะเป็นยังไง ตามไปดูกัน
ทุกคนแล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ ที่พักของเราเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นบรรยากาศประมาณไหนนะคะไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ Sunset Resort ครับผม
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ครับ
อุ้ยบริการดีจังเลยค่ะ ที่นี่เปิดประตูให้ด้วย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง GPS KhongKhaow นะคะ วันนี้ GPS KhongKhaow พาทุกคนมาเที่ยวเขาค้อช่วงหน้าฝน แล้วดูฝนตกตั้งแต่เรามาถึงแล้วตอนนี้ก็คือแดดออก คืออากาศคือเดาไม่ได้เลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่
Sunset Resort เขาค้อนะฮะ
ใช่เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศว่าที่นี่น่ะ บรรยากาศดีขนาดไหนนะคะ
พาทัวร์ห้องพักของเราในค่ำคืนนี้กัน ห้องนี้ที่เราพักจะมีชื่อว่าห้องโมเดิร์นมีทั้งหมด 3 หลัง
นี่นะคะ ห้องพักก็ไม่ได้ใหญ่มาก เข้ามาก็จะเจอเตียงนอน6 ฟุต แล้วก็มีเป็นช่องทางติดต่อให้ด้วยสำหรับที่พักที่นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอะไรนะราวแขวนเสื้อผ้าตู้เย็นมินิโทรทัศน์ ก็ตู้กระจก ก็ไดร์เป่าผม เครื่องอาบน้ำก็คือครบหมดเลย นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นแบบนี้ ก็ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่ ประมาณนี้ค่ะ
ฝนหยุดแล้วก็ไปขนของกันต่อจ้า สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้
นี่ไม่ใช่เขาค้อนะ แต่เป็นเขาท้อนะ
ตัดพ้อซะแล้วอะ
ค่ะทุกคนที่ Sunset Resort นะคะ เขาจะมีอยู่ 3 ตัวเลือก เอ้ย 4 สิใช่ไหม4ตัวเลือกให้พักคือ อันนี้คือจะเป็นอะไรนะ ไฮไลท์เลยของที่นี่ จะมีอยู่ 3 หลังก็คือมีอ่างด้วยข้างหน้าห้องนะคะ เดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูแล้วกันนะตรงนี้เพราะว่าเราไม่กล้าลงไปเผื่อแบบเป็นพื้นที่ private ของเขาเนาะ
อืม
แล้วก็โซนที่เราพักก็คือโซนข้างบนตรงนี้เรียกว่าโมเดิร์นโซนตรงนี้นะคะ ก็จะมีแค่3หลัง 3 หลังเหมือนกัน โอเค แล้วก็จะมีส่วนตรงนู้น เดินมาค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโดม เป็นแบบโดมแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำไม่ได้อยู่ในโดมนะ แต่ว่าอยู่ข้างนอก แต่ว่าเป็นส่วนตัว ส่วนตรงนี้จะมีหลายหลังเลยให้พัก ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป แต่แล้วก็จะมีข้างบนตรงนี้ แล้วทุกคนจะเห็นตรงนู้นไหมถ่ายไปค่ะ นู่นจะมี2ห้อง เขาเรียกว่าห้องวินเทจ แต่ว่าผนังจะติดกันนะ2ห้องนั้นน่ะ ก็จะมีแบบ4ไทป์ให้เลือกอยู่ที่เราอยากเลือกแบบไหนก็ตามสบาย แต่ว่า ตรงนี้คือไฮไลท์ แอบดูข้างๆก็ได้เป็นแบบนั้น ก็คือไม่มีบ้านเพื่อนบังข้างหน้าก็คือเห็นวิวเต็มๆเลยตื่นเช้ามา
แต่ใดๆคือไม่ว่าจะ type ไหนก็คือวิวเดียวกัน
ใช่ แต่ราคาตรงนี้ ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่
ราคาเหวี่ยงตามฤดูกาล
ใช่ ราคาจะเหวี่ยงตามฤดูกาลหน้าร้อนก็จะเรทหนึ่งแล้วก็หน้าฝนก็จะอีกเรทหนึ่งส่วนหน้าหนาวก็จะแพงสุด ก็ตามฤดูกาลก็เข้าใจได้ high season เนาะทุกคน เนี่ยที่พักซันเซ็ตของเราก็จะประมาณนี้นะคะ
สวัสดีตอนค่ำค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ
จะถึงแล้ว
เราต้องเดินมาที่โซนที่เป็นเต็นท์โดมนะคะ ถึงจะเจอจุดไฮไลท์ตรงนี้นะ นี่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 เจอแล้ว
มาฮะ เดี๋ยวลองไปจับดูว่าพระจันทร์เป็นไง
สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่วยด้วยไฟดูด
เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อพระจันทร์ใกล้ๆ พระจันทร์ที่เราสัมผัสได้ ว้าว
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทุกคน ตอนนี้เรากำลังออกไป ทานอาหารเช้านะคะ เราจะไปดูว่าที่นี่เขามีอาหารเช้าอะไรให้ทานนะคะ ที่นี่เขาจะมีเวลาอาหารเช้าเป็น2เวลานะคะ ก็คือ9โมงแล้วก็10โมงก็คือให้ลูกค้าเลือกที่เขาแยกเพราะว่าโซนที่นั่งอ่ะน่าค่อนข้างที่จะเล็กก็เลยต้องแบ่งเป็น2เวลานะคะ
ห้องทานอาหารเช้าที่นี่จะไม่ใหญ่มาก ค่อนข้างมีพื้นที่ที่จำกัด และอาหารเช้าจะเป็นบุฟเฟ่ต์เลย พนักงานที่นี่บริการดีมาก ขาดเหลืออะไรถามได้เลย
잘 먹겠습니다.
พอทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้วเราก็ทำการเช็คเอาท์แล้วไปนั่งจิบกาแฟที่ทุ่งกังหันลมกันต่อ
ค่ะทุกคนหลังจากที่เราทานอาหารเช้าแล้วก็เช็คเอาท์ที่ซันเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่
ทุ่งกังหันลมเขาค้อ
นี่เป็นไงวิว วิวดีมากอะอากาศดีมากด้วยนะตอนนี้
จะหลับนะ
ตอนนี้นะคะที่เราอยู่ก็คืออยู่ที่คาเฟ่กระท่อม ชื่อร้านว่ากระท่อมกาแฟ ทุ่งกังหันลมนะคะเขาบอกว่าตรงนี้คือ จะเป็นที่ที่เป็นมุมถ่ายรูปแล้วกันกับ กังหันลมที่ดีมาก
กาแฟมาเสิร์ฟแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เมื่อวานเป็นพนักงานที่ซันเซ็ตวันนี้เป็นพนักงานที่กระท่อม
กระท่อม
จริงๆตรงนี้คือน่าเป็นจุดที่ถ่ายรูปแล้วเห็นกังหันได้เยอะที่สุดแล้วนะเป็น สะดวกแล้วกัน เป็นร้านกาแฟแล้วที่นี้ตรงหน้าร้านเนี่ยเขาบอกว่า ถ่ายรูปฟรีเข้ามาจริงๆไม่ต้องสั่งก็ได้เครื่องดื่มแต่ว่าก็ สั่ง นั่นแหละ
ไม่รู้ว่าฟรีถ่ายรูปอาจจะต้องสั่งเครื่องดื่มก่อนเปล่า
เขาบอกว่าถ่ายรูปฟรีนะจ๊ะ
จริงเหรอ เออใจดี
ป้ายก่อนถึง
ใจดีอ่ะแบบให้สถานที่ถ่ายรูปด้วย
อันนี้เราจะ เลียนแบบ ไททานิกนะเราไปทำแบบว่าทำท่ายืนที่อยู่บนนั้นประหนึ่งว่านี่คือหัวเรือในหนังเรื่องแจ็คดอสันอันนี้เจมส์ดออะไรวะแจ็คดอสัน ในหนังพระเอกชื่อแจ็คดอสัน วันนี้ผมจะเป็นเจมส์ดอสันนะ
โอ้ ระวังมือหัวซัก
นี่มือขวาซัก โหน่ากลัวเนี่ย
ว้าว
โอ้
วิววะ
วิว อุ้ย วิวมากอะอุ้ยเปียกตูดเปียก
ลงมาไหม
คุณ
ค่ะ
มาทำอะไร
และต่อด้วยสกายวอล์คภูเลิศ สถานที่เช็คอินแห่งใหม่และแห่งแรกในเขาค้อ ที่มีไฮไลท์เป็นเจ้ารถไฟจิ๋วตัวนู้น
และนี่ก็คือสกายวอล์กที่เรากำลังจะขึ้นไป
ใช่ เรามองมาจากข้างล่างคือสูงมากเลยอะ
จริง
แต่มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ค่อยสูงหรอกมั้ง ที่นี่เพิ่งเปิดใหม่เองนะ
โอ้
เปิดได้ไม่กี่ปีเองประมาณปี2ปี
อืม
เป็นสกายวอล์กที่แรกของเขาค้อนะคะ ไปขึ้นไปกัน อ๋อ แล้วนี่ที่นี่คือมีที่พักด้วยนะ ไม่ใช่มีเป็นแค่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ มีที่พักให้ด้วย ตรงนู้น แล้วเราก็มาหยิบรองเท้านะคะ นี่ก็จะเป็น รายละเอียดนะคะ การขึ้นสกายวอล์กของที่นี่นะ ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มา กำกับเราตรงนี้นะคะ เราต้องอ่านรายละเอียดก่อนขึ้นให้ เข้าใจก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัย
ใครบอกไม่มีเจ้าหน้าที่ นั่นไงเจ้าหน้าที่
เหมียว อันนี้น่าจะเป็นผู้คุมอะ ผู้คุมที่นี่เหรอ เหมียว เหมียว
ไม่สนใจด้วยนะ
ขึ้นได้ไหมคะ ได้ น้องบอกได้ เหมียว อุ้ยนี่เกาให้นะ อันนี้คือติดสินบนเจ้าหน้าที่ไหมคะ เอ๊ะติดสินบนเหรอคะ <laughs> ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่สกายวอล์คภูเลิศนะคะ เป็นสกายวอล์คที่แรกของเขาค้อนะคะ ไปตามมาดูกันว่าเป็นยังไง ไปเลย จะบอกว่าวิวดีมาก ลองหันไปดูสิ เป็นไงล่ะ ส่วนตรงนั้นจะเป็นที่พักนะคะของที่นี่ ก็คือมาพักได้ด้วย แล้วก็เที่ยวได้ด้วย ดูสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ ถ้าใครจะมาก็อย่าลืมทำข้อ ตามข้อกฎระเบียบของเขานะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนาะ
เธอมาติดปีกแล้ว มาข้างหลัง
อุ๊ย อุ๊ย
ว้า
เป็นนางฟ้าได้ยัง
ว้า my angel
อุ้ยมันเปียก <laughs> พื้นเปียก อุ้ยวิวดีมาก ดีมากๆเขาค้อช่วงหน้าฝน ดีมาก
อุ้ยลื่น
มันเปียกอะ
เออมันลื่น
ระวังนะที่รัก กลัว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 
เล็งอะไรขนาดนั้นนะ
กลัว
<laughs>
เคยดูนะป่ะนะ Squid Game อะ
สวิตเกมเหรอ
ที่แบบว่าต้องเหยียบให้ถูกอะ
ข้ามสะพานนะ
ข้ามกระจกวะ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
และนี่คือการเดินทางเที่ยวเขาค้อช่วงหน้าฝนของเราสองคน เที่ยวหน้าฝนก็ดีไปอีกแบบเหมือนกันนะ Low season ที่ธรรมชาติกำลังฟื้นฟู